5 Minute Podcast.
ไอเดียดีๆใน 5 นาที สวัสดีครับ นี่คือ 5 minutes podcast ไอเดียดีๆใน 5 นาทีคุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะนะครับ วันนี้ผมเอาบทความซึ่งผมได้รับการส่งมาจากบริษัท Oracle ประเทศไทยนะครับขอบคุณ Oracle ด้วยนะครับเขียนโดยคุณ Lars Faes นะฮะเป็นหัวหน้าฝ่ายแอปพลิเคชันของ Oracle ประเทศไทยนะครับพูดถึงความท้าทายสำหรับผู้บริหารฝ่ายการเงินในวันนี้นะครับเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยงานของทุกคนเนี่ยก็มีความยากแตกต่างกันไปแต่ว่าฝ่ายการเงินเนี่ย จะบอกว่ายากกว่าก็ไม่เชิงแต่ว่าต้องอาจจะบอกว่าด่วนกว่าแล้วกันนะครับเพราะว่าเป็นคนที่ดูแลสภาพคล่องนะและเหมือนกับที่เราพูดใน podcast ตลอดเวลาว่าเวลานี้เนี่ย cash is king จริงๆระยะสั้นตอนนี้เนี่ยนะครับคือวัดกันด้วยสภาพคล่องกันเลยจริงๆเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นเรื่องของ ที่มีเรื่องต้องคิดเยอะสำหรับผู้บริหารฝ่ายการเงินนะครับ แต่ว่าก่อนจะไปถึงตรงนั้นเนี่ยมันมีเรื่องอื่นด้วยนะครับ เรื่องแรกเนี่ยคือเรื่องของสุขภาพและความปลอดภัยนะฮะความสำคัญอันดับแรกจริงๆไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารฝ่ายไหนก็ตามนะฮะก็คือเรื่องของสุขภาพและความปลอดภัยของพนักงานนะครับ แผนกการเงินเนี่ยนะฮะส่วนใหญ่สามารถ work from home นะสามารถ work from home ได้นะครับผู้บริหารฝ่ายการเงินจำนวนมากก็นอกจากจะมีหน้าที่ที่ต้องดูแลแผนกของตัวเองแล้วเนี่ยนะครับส่วนใหญ่ CFO เนี่ยก็อยู่ในทีมบริหารด้วยนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะทำหน้าที่เหมือนกับนอกจากจะบริหารทีมตัวเองแล้วเนี่ยนะครับเป็น key man สำคัญในการบริหาร executive team ด้วยเช่นกันนะฮะโดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ CEO เองเนี่ยนะครับอย่างบริษัทผมเนี่ยจะเห็นชัดเลยนะคือผมเนี่ยช่วงนี้เนี่ยผมจะคุยเรื่องดีลเรื่องหาธุรกิจใหม่ๆเรื่องแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องของการเงินเนี่ยคือเราเหมือนจะ โจทย์มันต้องแน่นมากอะตอนนี้คือมันต้องชัดมากว่าเราต้องการอะไรจากฝ่ายการเงินเขาก็จะบอกเราว่าเราใช้เงินได้เท่าไหร่ด้วยนะฮะความแม่นยำพวกนี้เนี่ยสำคัญมากเพราะฉะนั้นหน้าที่เรื่องการทำงานนะครับก็สุขภาพสำคัญและต้องหาวิธีการเพื่อประสานงานกับทีมบริหารคนอื่นด้วยให้สามารถทำงานลุล่วงได้เพราะฉะนั้นมันก็จะต้องหาวิธีการสื่อสารที่ต้องใช้ว่าซับซ้อนนิดนึงเหมือนกันนะสำหรับผู้บริหารฝ่ายการเงินนะครับและแน่นอนว่าอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของกระแสเงินสดนะเราก็คุยกันพอสมควรอยู่แล้วว่าเรื่องของกระแสเงินสดเนี่ย ค่อนข้างจะสำคัญณเวลานี้เนี่ยผู้บริหารฝ่ายการเงิน CFO เองเนี่ยก็มักจะเข้ามาดู ลึกลงไปมากกว่าเดิมปกติอาจจะไม่ได้ยุ่งอะไรกับเรื่องของสต็อกอะไรมากนักนะครับอาจจะดูนิดหน่อยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยอาจจะต้องลงมาลึกถึงว่าทำไมนี้ต้องสั่งทำไมนี้สั่งทีหลังได้ไหมอะไรเงี้ยเหตุผลก็เพราะว่าการที่บริษัทมีสมมติมี inventory มากเกินไปเนี่ย นะฮะมันก็ส่งผลกระทบโดยตรงต่อกระแสเงินสดแน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้บริหารฝ่ายการเงินก็จำเป็นที่จะต้องทำงานใกล้ชิดกับทีม supply chain นะครับ แล้วก็อันที่3ก็คือเรื่องของการคาดการณ์และการวางแผนนี่คือการ run scenario หรือการทำ stress testing นะครับระบบเหล่านี้เนี่ย มันจะมีคือเรามี system อยู่ใช่ไหมฮะแล้วเราก็ stress test มันตัวเลขต่างๆว่าถ้าสมมุติว่านะยกตัวอย่างนะครับถ้าสมมติว่าห้างเกิดปิดไปอีก2เดือนจะเกิดอะไรขึ้นถ้าร้านเราอยู่ในห้าง 90% อย่างเงี้ย แล้ว บวกกับลูกหนี้รายใหญ่เลื่อนจ่ายเงินหนี้ด้วยนะครับสมมุติว่าบวกกันไป stress test scenario ต่างๆเนี่ยเราก็จะเห็นตัวเลขออกมาว่ามันมีอะไรที่น่ากังวลบ้างนะครับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ ธนาคารนะฮะธนาคารก็แน่นอนครับตอนนี้เนี่ยต้องคุยกับธนาคารเยอะมากนะครับเพราะว่าเราก็ต้องอัปเดต situation ของเราให้เขา เขาเองก็ต้องบอกเราว่ามันตอนนี้เรื่องราวเป็นยังไง นโยบายเรื่องสินเชื่อเป็นยังไงนะครับอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะตอนนี้ต้องบอกตรงว่าธนาคารเองก็ต้องใช้ความระมัดระวังเหมือนกันในการปล่อยสินเชื่อก็ต้องดูซึ่งการที่เราให้ข้อมูลอัปเดตเขาประสานงานใกล้ชิดเนี่ยก็ทำให้เรามีโอกาสที่จะเรียกว่าได้รับความร่วมมือมากกว่าแล้วกันใช้คำนี้นะครับอีกอันนึงคือเรื่องของการค้ำประกันและสัญญานะฮะโดยทั่วไปเนี่ยบางทีเราจะทำประกันเฉพาะที่เรานึกออกนะปกติเราก็จะทำประกันตึกอาคารอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยการทำประกันและสัญญาเนี่ยนะครับอาจจะต้องมองมุมกว้างขึ้นนะฮะเรามีความเสี่ยงอย่างอื่นที่เราสามารถปิดได้ไหมอันนี้เป็นมุมมองที่ CFO ก็อาจจะต้องนำเสนอทีมผู้บริหารอื่นนะครับความเสี่ยงด้านการเงินเนาะอย่างคือตอนนี้ช่วงนี้ตลาดมันผันผวนมากนะครับคืออย่างตอนนี้โอเคจริงอยู่ ดอลลาร์บาทเนี่ยมันนิ่งๆ32นิดๆมา น่าจะเป็นเดือนกว่าๆแล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ยนะครับทุกคนก็ดูเหมือนกับว่าไม่มีใครพูดเรื่องดอลลาร์บาทเท่าไหร่ใช่ไหมฮะ แต่ว่าด้วยสถานการณ์ที่มันผันผวนขนาดนี้เนี่ยเราจำวันที่ราคาน้ำมันลงไปติดลบ35เหรียญ36เหรียญได้ใช่ไหมฮะคือกำลังจะบอกว่าตลาดผันผวนแบบนี้เนี่ยดอลลาร์บาทอาจจะวิ่งทีนึง 10% ก็เป็นไปได้นะครับดังนั้นเนี่ยเรื่องของการประกันความเสี่ยงค่าเงินเนี่ย นะจากที่เราอาจจะเคยทำบ้างไม่ทำบ้างหรือว่าอาจจะไม่เคยทำเลยเนี่ยนะฮะก็ต้องมาพิจารณาดูเพราะว่าตอนนี้เนี่ยตลาดมันผันผวนจริงๆนะครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ compliance การกำกับดูแลซึ่งมีความสำคัญไม่แพ้กันนะฮะ ผู้บริหารฝ่ายการเงินส่วนใหญ่เนี่ยมักจะเป็นคนที่คอยตรวจสอบความเสี่ยงดูว่าไอ้ตรงไหนมันเป็นรอย crack นะฮะ แล้วก็ต้องคอยดูว่าเอ๊ะมันมีอะไรที่มันรั่วไหลหรือเปล่าต่างๆเหล่านี้นะครับก็ต้องทำงานกันค่อนข้างจะหนักเลยทีเดียวละฝ่ายการเงินตอนนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าเป็นฝ่ายที่ทำงานหนักมากทีเดียวนะครับก็ขอบคุณ Oracle นะครับที่ส่งเรื่องนี้มาให้ Oracle จริงๆเขามี solution นะเขามี solution ที่เป็น cloud system ที่มีฟีเจอร์ที่เอาไว้จัดการเรื่องอะไรพวกนี้ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับใครสนใจก็ลองคุยกับ Oracle ดูได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับสวัสดีครับ
5 Minute Podcast.
ไอเดียดีๆใน 5 นาที